อ่ะก็ถามเกี่ยวกับเรื่องหนังบ้างที่เราแสดงตกลงตอนนี้เขาไปถ่ายทำถึงไหนกับเข้ามาถ่ายทำที่ไทยแล้วหรือยัง
ค่ะ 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 ก็ตอนนี้เขากำลังยกทีมอยู่ที่เมืองจีนนะคะก็คิวบูละครหนังบูมันก็คงค่อนข้างยากใช้เวลานิดนึงนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาแจ้งคิวมาว่าจะเป็นเดือนมกราคมที่จะเริ่มถ่ายในส่วนของสา
อ่า
ค่ะ
เราฟิตซ้อมคิวบูยังไงบ้าง
ค่ะแล้วตอนนี้ใช่
ก็เดี๋ยวต้องรอทีมกลับจากเมืองจีนก่อนนะคะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องรอทีมเป็นหลัก
อ่า มีไปเอ็กซ์ไซส์อะไรไหมครับ
โอ้เอ็กซ์ไซส์ตลอดอยู่แล้วอะค่ะสาปกติก็ต่อยมวยอยู่แล้วอันนั้นก็ไม่ค่อยห่วงอะไรมากเท่าไหร่ค่ะ
เออ แสดงว่าพร้อมยืดเส้นยืดสายพร้อมแน่นอน
พร้อม ค่ะตอนนี้กำลังหาเรื่องจะเรียนยิงปืนอยู่ค่ะว่างๆไม่มีอะไรทำเบื่อ
อืม
ค่ะ
ก็คือในเรื่องนี้ก็คือต้องบู๊หลายๆเขาเรียกอะไรหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างค่ะใช่
อืม
อ่า
ค่ะ
ที่รู้มานี่ต้องมีอะไรบ้างที่เราต้องได้ทำแน่นอนในเรื่องนี้
ก็ ที่แน่ๆคงจะเป็นพวก มวยหรืออะไรพวกนี้แน่นอนแล้วก็คงจะมีปืนที่ใช้แน่ๆค่ะส่วนอันอื่นเนี่ยก็คงต้องไปดูกันอีกทีว่าเขาอยากจะฝึกอะไรเราเพิ่มหรือเปล่าก็คงต้องไปดูความ
อืม
เออ
สามารถกับทีมอีกทีนึงอะค่ะ
อ่า ทั้งต่อยมวยทั้งยิงปืนไม่กลัวหนุ่มๆว่าเราโหดนะฮะ
โอ้ยทุกวันนี้ก็ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> ก็อย่าไปแคร์มันเลยค่ะ ค่ะก็อยู่ไปอะค่ะมันเป็นกิจกรรมที่เราชอบมากกว่านะคะถามว่าเราต่อยมวยเป็นเรายิงปืนเป็นเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแบบอุ้ยใจร้ายไปทำร้ายใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังเป็นผู้หญิงอ่อนหวานเหมือนเดิม
อ่อนหวาน sensitive ค่ะจริงๆคนไม่ค่อยรู้ว่าเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง sensitive แต่ดูภายนอกอาจจะดูแข็งๆไปสักหน่อยนึงอะค่ะ
อ่า ถามเรื่องหัวใจไม่มีความคืบหน้าเลย
ไม่มีค่ะก็ปล่อย <laughs> มันไปตามเวลาตามสถานภาพของวันนะคะ
เออ ไม่มีใครเข้ามาคุยเลย
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เน้นเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะคะก็ปล่อยไปเรื่อยๆเป็นเรื่องของเวลาให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราเหมาะกับใครใครเหมาะกับเรามากกว่าค่ะ
อืม ส่วนใหญ่จะมาในแนวเพื่อนนะฮะ
ส่วนมากก็เพื่อนทางกันแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังอย่างที่บอกค่ะว่าสาเน้นทำงานเป็นหลักส่วนเรื่องใครจะเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลา
อ่า มีเล็งๆใครบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างแต่ก็ดูไปก่อนนะคะยังไม่รีบร้อนจริงๆค่ะอยากใช้เวลานานๆเพื่อให้ทุกอย่างมันแน่ใจจริงๆลงตัวจริงๆแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีอะค่ะ
อ่า อย่างคนที่เราดูอยู่นะฮะเราดูกันมานานขนาดไหนแล้ว
ก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ <laughs> ก็ยังไม่รู้
เป็นคนหรือในหรือนอกวงการนะครับ
<laughs> ก็เป็นเพื่อนๆกันนะคะ
อื
อืมเขาก็
ดูเหมือนเราจะแบบปงๆเนาะ
ไม่ได้ปลงแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะแล้วจะทำอะไรก็คงไม่ใช่เหมือนเด็กๆที่แบบว่าผลีผลามกิ๊กกักสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะจะคุยกับใครหรือว่าจะดูใครเป็นพิเศษก็ค่อนข้างจริงจังเพราะฉะนั้นก็
อืม
อยากค่อยๆใช้เวลาศึกษากับมันให้มันเต็มที่ที่สุดดีกว่าค่ะ
คนนี้รู้จักกันมานานกี่ปีกี่อะไรเงี้ย
ก็ไม่นานมากอะค่ะก็เรื่อยๆจริงๆก็เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยแหละค่ะวนเวียนกันไปวนเวียนกันมาใช่ค่ะ
อืม เป็น ของกลุ่มเพื่อนๆอืม ครับ อ่ะถามเรื่องละครละครตอน
ละคร
ค่ะ
นี้
ก็ตอนนี้มีละคร2เรื่องค่ะเรื่องแรกชื่อเรื่องคุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยงแกะนะคะ
อ่า
ละครหลังข่าวช่อง7แว่วๆมาว่าจะ on air พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบ แม่เล้า <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ยาก ยากไหมฮะถามว่ายากไหม
ยากไหมเหรอคะจริงๆเป็นบทที่อยากเล่นนะเพราะว่าสนุกมากเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่พออยู่ต่อหน้าผู้คนเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่สวยเก่ง
เออ
control คนทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลับหลังเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง บ้านๆพูดจาแบบไม่ค่อยสุภาพมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิริยามารยาอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเหมือนตอนที่เห็นตอนอยู่หน้าผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ค่อนข้างโหดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกกับการเล่นบทนี้เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่แซ่บ แซ่บมากถ้าใครได้ดูเส้นตายอาจจะว่าฮันนี่แซ่บแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แซ่บกว่ามากมากเลยค่ะเป็น double
อืม อืม ก็จะต่าง ก็จะต่างจากอีก character หนึ่งของอีกเรื่องหนึ่ง
ต่างกัน ต่างกันค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งรักร้อยล้านเนี่ยแตกต่าง
แตกต่างมาก
โดยสิ้นเชิงค่ะเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เป็นผู้หญิง conservative ใส่แว่นติดกระดุมถึงคอหอยเลยกระโปรงยาวปิดหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะเป็นผู้หญิงที่ชอบเด็กเด็กๆชอบจิกริ้วชายหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า เออ อ่า
รักร้อยล้านเนี่ยจะเป็น comedy มากๆใครที่ไม่เคยเห็นสาแบบ ตลกหรือแบบทำอะไรหลุดๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นเรื่องจริงๆรักร้อยล้านจริงเล่นเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะใส่หมวกเข้าไปเยอะเพราะคนจะนึกว่าสาเป็นผู้หญิงแบบ เรียบร้อยหรือไม่ก็แบบซ่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเป็นคนตลกอันเนี้ยก็ใส่ไปค่อนข้างเต็ม
อ่า สับสนกับ character นะครับสองเรื่องต่างกันมากมากเลย
ไม่สับสนนะคะแรกๆอาจจะเกรงนิดนึงแต่ว่าพอแต่งตัวเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่ามันแตกต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เรียกว่าได้ติดตามกันเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ทั้งสองเรื่องค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่เห็นโอกาสว่าเราเล่นตลกได้
อ่าธุรกิจแล้วธุรกิจแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างธุรกิจ
ก็ตอนนี้มีแบรนด์เสื้อของตัวเองค่ะชื่อ
อ่า
Amanita ก็ติดตามได้ใน Facebook นะคะ www.facebook/amanitabrand ก็เข้าไปดูได้เป็นเสื้อแบบตัดเองเย็บเองขายเองทำอะไรเองหมดทุกอย่างง่ายๆ
อืม feedback ดีขึ้นเรื่อยๆอืม
feedback เรื่อยๆค่ะได้เรื่อยๆ
จะมีโอกาสแบบเปิดเป็น shop อย่างนี้ไหมครับ
ไม่คิดไกลขนาดนั้นนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำเองทุกอย่างอะค่ะจะให้มาลงทุนเปิดร้านอีกอาจจะไม่ไหวตอนนี้ก็ยังสนุกกับการทำด้วยตัวเองอยู่ค่ะ
แต่ถ้าผลตอบรับดีก็ไม่แน่
ไม่แน่ค่ะถ้าแบบมันขายดีเป็นร้อยล้านก็ไม่แน่ค่ะ
เอออ่างั้นฝากเลยครับฝากผลงาน
ค่ะก็ฝากละครนะคะรักร้อยล้านนะคะแล้วก็คุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยงแกะแล้วก็ใครที่ชอบแต่งตัวนะคะก็ฝากอมานิต้าแบรนด์ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ